I don't wanna live love this way. I don't wanna hide us away. I wonder if it ever will change. I'm living for.
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับ Watermelon อีกแล้วนะคะ วันนี้พามาดูต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่ปลูกเองกับมือตรงนี้ภูมิใจมากๆเลยที่ปลูกแล้วได้ผลผลิตแบบ ดกนะ อันนี้มีคนมาเก็บทุกวัน วันนี้ก็เช่นกันค่ะ บรรยายภาพด้วย บรรยากาศอาหารในร้านต่างๆที่ไปทานมานะคะ